เฮ้ยฉันละเบื่อชั่วโมงว่ายน้ำจริงๆเลยอ่ะพวกนายไม่เบื่อกันบ้างหรือไงนะ
อ๋อยฉันน่ะไม่เบื่อหรอกนะเพราะว่าฉันเป็นไก่น่ะฉันก็เลยชอบว่ายน้ำ
ฉันเองก็ไม่เบื่อนะคะ
ฉันว่ามันก็สนุกดีเนาะ
เฮ้ยมีแต่ฉันคนเดียวหรือไงนะที่ไม่ชอบชั่วโมงว่ายน้ำเนี่ย
โอเคไปกันเถอะจะได้ไปเล่นน้ำกันสักที
งั้นเดี๋ยวฉันกับหัวหน้าห้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะ
โอเคถ้างั้นไว้เจอกันนะ
ไปกันเถอะคุณหัวหน้าห้อง
เอาล่ะเจ๋งเพื่อนเราก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันดีกว่าโอ้โอเคเลยเพื่อน let's go เอาล่ะพวกเราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว
พวกฉันก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
โอเคไปกันเลย
ลุย
เอาแล้วหัวหน้าห้องล่ะ
เดี๋ยวก็ตามมาแล้วล่ะไปกันแล้วไปกันแล้ว
โอเคไปกันเถอะเจ๋งเพื่อนเย้จะได้เล่นน้ำแล้ว ว้าวในที่สุดก็มาถึงคาบวิชาว่ายน้ำสินะ
ว้าวดูเย็นชะมัดเลยฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ
อะไรเหรอ
พวกเรามาแข่งว่ายน้ำกินเงินจริงจังกันไหมล่ะก่อนที่อาจารย์จะเข้ามาไง
แหแข่งว่ายน้ำกินเงินจริงจังเลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้ว
โถฉันไม่กลัวอยู่แล้ว
งั้นก็มาเลย
เข้ามาเลยเดี๋ยวจะโชว์วิชาว่ายน้ำของไก่ให้ดูฉันน่ะว่ายน้ำเก่งสุดๆไปเลยนะ
เฮ้ยเหรอขี้โม้อะ
เอาล่ะแล้วเราจะแข่งกันยังไงล่ะ NJ
เอาเป็นว่าแข่งสักสองรอบก็แล้วกันใครมาแตะตรงนี้ก่อนก็จะเป็นผู้ชนะและเอาเงินไปเลยเป็นไง
สองรอบสินะโอเคได้เลยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เจ๋งแจ๋ว
โอเคฉันพร้อมแล้ว NJ
ฉันก็พร้อมแล้วเหมือนกัน
ฮึบ
จะนับแล้วนะ3 2 1ถ้าพร้อมแล้วไป
ยาฮู
ว้า
วู้ฮูเอาล่ะฉันนำก่อนแล้ว
ว นายขี้โกงออกตัวก่อนนี่นะ ว้าวชิคกี้ รอฉันก่อนสิ
หนึ่งรอบแล้วหนึ่งรอบครึ่งแล้วจะชนะแล้วจะชนะแล้วอีกนิดเดียว
ว่ายแบบติด speed มาเลยว้าย
ฉันถึงก่อนฉันถึงก่อน
เฮ้ย อะไรนะ
ไม่ใช่แล้วฉันต่างหากถึงก่อน
ฉันถึงก่อนต่างหากเล่า
ฉันมาถึงก่อนต่างหากใช่ไหมหัวหน้าห้อง
มันใกล้กันมากเลยไม่แน่ใจค่ะ
นั่นก็หมายความว่าฉันถึงก่อนยังไงล่ะเอ็นเจ
เฮ้ย เฮ้ยนายจะมาขี้โกงงั้นเหรอ
โธ่เธอนั่นแหละขี้โกง
ว่าไงนะ
เฮ้ยเดี๋ยวดิ หน่อยแน่เอ็นเจอย่าต่อยฉันเอ๊ะ
ไอ้พวกเธอเฮ้ยเสียงคุ้นๆเสียงนี้มัน พวกเธอมาทำอะไรที่นี่ไม่มีเรียนกันหรือไง มีสิคะพอดีว่ากำลังรออาจารย์พละอยู่นะคะคาบนี้เป็นคาบเรียนว่ายน้ำแล้วใครให้พวกเธอลงสระก่อนที่อาจารย์จะมาฉันจะไปบอกคุณครูพละและลงโทษพวกเธอที่ทำการลงสระโดยไม่ขออนุญาตไปลงโทษ อีกแล้วเหรอ เซ็งเลย มาโผล่ที่นี่อีกแล้วเฮ้ย สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคุณโรบอทเฮ้ย และนี่คือด่านลงโทษสำหรับนักเรียนทุกคนที่ลงสระน้ำโดยไม่ขออนุญาตคุณครู พวกคุณทุกคนต้องเอาชีวิตรอดอยู่ในแท้งที่มีน้ำปริมาณมากตรงหน้านี้ไปให้ได้ เฮ้ย ว่าไงนะ จับลงแท้งงั้นเหรอ พวกเราได้จัดทำแท้งน้ำทั้งสี่สำหรับนักเรียนทั้งสี่คนไว้แล้วค่ะ และเมื่อพวกคุณเข้าไปในแท้งเราจะปล่อยปลาฉลามลงไป พวกคุณต้องเอาชีวิตรอดให้ได้
เฮ้ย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 โห
เฮ้ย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 
แทงน้ำใหญ่มากเลยนะเนี่ย NJ แถมมีตั้ง4แทงแน่
นั่นนะสิ ใหญ่โตมโหฬารเลย
ให้พวกเราเอาชีวิตรอดในนี้สินะโอ้โห
ไม่พอแถมมีฉลามด้วยเหรอ น่ากลัวชะมัดเลย
หายนั่นสินะแต่ว่าเราคงไม่มีทางเลือกแล้วถ้าเราผ่านไปได้ก็จะไม่โดนหักคะแนนมาลุยกันเถอะ
มาลุยกัน
แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะทุกคนครับทุกคนครับฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราตอนนี้เลยได้ไหมครับ
ใช่แล้วทุกคนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ
ขอแค่คนละ1ไลค์แค่นั้นเองครับนี่ปุ่มกดไลค์อยู่ตรงนี้ข้างล่างนี้เลยกดเลยครับ
งั้นมาเช็คชื่อกัน คนที่มาแล้วให้พิมพ์คำว่าฉลาม
ฉลาม
เฮ้ยฉลามฉลาม
เอาล่ะถ้าทุกคนกดไลค์ให้พวกเราแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าครับทุกคน let's go
เฮ้ยลงมาในแท้งแล้ว ต้องเอาชีวิตรอดจากฉลามงั้นเหรอโธ่เอ้ยใครจะมาสร้างอะไรให้โง่กันเล่าขึ้นไปอยู่บนบกก็จบแล้ว <laughs> เอาล่ะฮึบ เรียบร้อยโหยเหมือนเกาะส่วนตัวเลยฮะแค่นี้ก็โอ๊ย เอ้ยเฮ้ยทำไมถึงเจ็บขนาดนี้หายใจบนบกไม่ได้งั้นเหรอ เฮ้ยบ้าเอ้ยขึ้นไปหายใจบนบกไม่ได้ซะงั้นถ้าฉันขึ้นไปอยู่บนบกฉันก็จะตายเพราะฉะนั้นฉันหายใจได้แค่ในน้ำหลายกาจนักนะคุณครูไม่เป็นไรงั้นแผนของฉันก็คือฉันจะใช้เจ้านี่ในการจัดการเจ้าพวกฉลามยังไงล่ะ <laughs> ไม่เห็นจำเป็นจะต้องสร้างอะไรให้ลำบากเลยฉันก็จะใช้อาวุธคู่ใจพวกนี้นี่แหละ
เอ๊ะเอาชีวิตรอดจากฉลามใต้น้ำอย่างนั้นเหรอ ก็พอจะมีแผนการดีๆอยู่แล้วนะ เอาละมาลองกันดีกว่า ถ้าจะต้องสู้กับพวกฉลามใต้น้ำแล้วก็ ฉันคิดว่าน่าจะต้องใช้อาวุธระยะไกล เอาเป็นว่าฉันจะใช้เจ้านี่ละกัน Trident และต้องไม่ใช่ Trident ธรรมดา ต้องเป็น Trident ที่อัปเกรด Enchant ระดับ 3 ของ Royalty แล้วด้วย ซึ่งนั่นจะทำให้เวลาเราปา Trident ออกไปแล้วน่ะ มันจะบินย้อนกลับมาหาเจ้าของเอง นี่แบบนี้อย่างเท่เลย ตอนนี้ความรู้สึกเหมือนเทพเจ้าเลย เทพเจ้าอะไรนะซุดโอดินซึนามิอะไรนะ เทพเจ้าชื่ออะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าใครรู้พิมพ์บอกในคอมเมนต์หน่อยนะครับ แต่ทว่าแค่นั้นยังไม่พอ อยู่ในน้ำแบบเนี้ยว่ายน้ำช้าชะมัด ไม่มีทางว่ายหนีฉลามทันแน่ เพราะฉะนั้นฉันจะใช้เจ้านี่ dolphin หรือก็คือโลมานั่นเอง โลมามันไม่ใช่ปลานะครับ เพราะฉะนั้นเรียกว่าโลมาเฉยๆ เราจะใช้ปลาโลมาช่วย เพราะว่าเวลาอยู่ใกล้ๆโลมาแล้ว เราจะสามารถว่ายน้ำได้เร็วขึ้น ดูสิเร็วปี๊ดเลย ถ้าว่ายเร็วขึ้นแบบนี้น่าจะสามารถว่ายหนีฉลามได้ จากนั้นเราก็จะทำการจุกฉลามแล้วก็ปา trident ไปเรื่อยๆจนมันตายหมด ว่ายน้ำเร็วขนาดนี้จุกสบายแน่นอนวู้ฮู้เอาแหละตอนนี้ฉันก็พร้อมที่จะสู้กับฉลามแล้วลุยเลย
ต้องเอาชีวิตรอดในแท้งน้ำลึกๆนี้ พร้อมกับหนีฉลามไปด้วยงั้นเหรอ งั้นฉันจะใช้เจ้านี่ก็แล้วกัน พื้นแมกมายังไงล่ะ จากที่ฉันคำนวณหลายๆอย่างมาแล้วเนี่ย เจ้าแมกมานี้เวลาอยู่ใต้น้ำจะเกิดฟองอากาศที่กดลงต่ำ เพราะฉะนั้นถ้าฉันทำแบบนี้ ฉันจะวางเรียงแมกมาแบบนี้ครึ่งแท้งเลยนะ เอาล่ะเสร็จแล้ว การวางแมกมาลงใต้น้ำทำให้อากาศกดลงต่ำจริงด้วย ดูจากฟองอากาศที่วิ่งลงสู่พื้นนี่สิ ฉันจะลองไปทดสอบดู เพียงแค่ฉันว่ายมาตรงนี้ เจ้าอากาศก็กดฉันลงพื้นแมกมาและโดน damage ทันที เท่ากับว่าแผนของฉันสำเร็จแล้วค่ะ แผนนี้แหละที่จะทำให้ตัวฉันมีชีวิตรอดอย่างแน่นอน
เฮ้ย คนอื่นนี่เอาเป็นเอาตายกันจริง ๆ เลยเนาะ ก็แค่ฉลามธรรมดาไม่ใช่เหรอ โถเอ้ยสำหรับฉันน่ะ ฉลามอะของอย่างเงี้ยกล้วยๆ แค่ใส่หมวกนี่แล้วก็มีดาบสักอัน แค่นี้ก็สามารถปราบฉลามได้แล้ว พอฉลามมาปุ๊บฉันก็จะจัดการมันด้วยดาบนี่เลยโอ้โหฉลามมันมีฟัน แต่ถ้าโดนผมฟันก็ดับทุกตัวละครับน้องๆ ฮิฮิเป็นไงล่ะ จะโหดสักแค่ไหนกันเชียวอยากรู้จริง ๆ เลย เอ๊ะเดี๋ยวนะ นั่นคุณครูโรบอทนี่นะมานู่นแล้ว
จะปล่อยฉลามใน 3 2 1
โอ้ โหมาแล้วสินะฉลามเข้ามาเลยโอ้โหเอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมีสองตัวเหรอ ไม่ใช่แค่ตัวเดียวอย่างนั้นเหรอโอ้โหสามเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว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 เข้ามาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ทันพร้อมเลย ใจเย็นใจเย็นฉลามฉลาม เอาเป็นว่าใช้โล่ด้วยละกัน โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะ มันกัดทะลุโล่เลย แย่แล้วแย่แล้ว มันกัดแรงกว่าที่ฉันคิดอีก เฮ้ยเฮ้ยหนีก่อนหนีก่อน แย่แล้วแย่แล้วแบบนี้แย่แน่เลย เฮ้ยแย่แล้วสิ ฉลามมันมีฟัน ถ้าโดนฟันฉลามก็ตายได้เหมือนกันเฮ้ย เอ๋เมื่อกี้นี่เหมือนได้ยินเสียงใครกรีดร้องแว่วๆแฮะอ๋อนั่น คุณครูโรบอทนี่นะ มานู่นแล้ว
จะทำการปล่อยฉลามลงใน 3 2 1
โอ้มาแล้ว โอเคไม่เป็นไร เตรียมตัวมาแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่แค่ตัวเดียวอย่างนั้นเหรอ แย่ละสิ ตอนแรกฉันคิดว่าสู้แค่ตัวเดียวซะอีก เอาละมาแล้ว3ตัว แต่ไม่เป็นไร เรามีโลมาแล้วก็ trident ลุยเลยละกัน เฮ้ยจุ๊บ นี่เรียบร้อย ถ้าปาจากระยะไกล มันไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าฉันปาใส่มัน นี่เรียบร้อยเป็นไงล่ะ ถ้าคีประยะแบบนี้ไปเรื่อยๆ น่าจะปลอดภัยเฮ้ยแย่ละสิมันรู้ตัวแล้ว แย่แล้วล่ะเจ้าโลมา มันเห็นฉันแล้วรีบหนีแล้วว้าวฉันว่ายเร็วขนาดนี้มันตามไม่ทันแน่นอน โอ้ยเดี๋ยวนะ มันมาจากด้านหลังอีก2ตัว แย่ละสิ มันกระจายกันอยู่ แต่ด้วยความเร็วขนาดนี้ยังไงมันก็ตามฉันไม่ทัน เอาละฉันจะไล่เก็บไปทีละตัว ย่าโอ้ยเดี๋ยวนะ มันมาจากด้านหลังอีกแล้ว แย่ละสิ แบบนี้แย่แน่เลย ต้องจัดการ1ตัวก่อนฮึบเรียบร้อย เอาละเหลือแค่2ตัวคราวนี้ก็ง่ายแล้ว นี่แน่ เอาละรับไป นี่หายใกล้เกินไปต้องรีบว่ายน้ำหนีแล้วมาเร็วเจ้าโลมาย่าเฮ้ยปาไม่โดน เอาใหม่เอาใหม่กลับมาเลย trident ย่าเรียบร้อยอีก1ตัว ตัวสุดท้ายแล้วฮึบอีก1ทีเท่านั้นย่าเรียบร้อยอ๋อยถึงมันตายแล้วแต่ยังติดสถานะ bleeding เลือดไหลอยู่เลยอ๋อยสถานะเลือดไหลติดนานซะด้วยเจ็บชะมัดแต่ไม่เป็นไรยังไงเราก็สามารถชนะมาได้แล้วเจ๋งเลยยาฮู
ฉลามจะมาตอนไหนนะอ๋อเดี๋ยวนะ ข้างบนนั่นมัน จะทำการปล่อยฉลามใน3 2 1ฉลามมาแล้วถ้าไม่ได้มีตัวเดียวซะด้วยอย่างที่คิดเลย โอ้ยฉันโดนกัดซะแล้ว แต่ไม่เป็นไร ฉันจะลากเจ้าฉลามพวกนี้ มาตรงจุดแมกมาแรงกดอากาศต่ำของฉัน และเหมือนกับว่ามันจะได้ผลนะ โอ้ยแย่แล้วล่ะแบบนี้ ตัวฉันก็โดนเหมือนกันนี่นะ แย่แล้ว ฉันก็จะตายเหมือนกัน แบบนี้ไม่รอดแน่3 2 1
เอ้ยมาแล้วฉลาม แต่เดี๋ยวนะ ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวงั้นเหรอฮ่าฮ่าแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าฉันจะใช้ปืนพวกนี้สอยเจ้าพวกฉลามในระยะไกลเจ้าฉลามพวกนี้ก็จะตายก่อนที่จะรู้ตัวเอาละเฮ้ยไม่ใช่ฮะมาแล้วโอ้ยโดนกัดแล้วหน่อยนะนี่นะตายไปอีกตัวหนึ่งเลยเฮ้ยยังยิงไม่โดนเอาโดนแล้วเหลือ2 ขีดกับตัวสุดท้ายนะ เรียบร้อยฉันชนะเอ้ยนึกว่าจะตายก่อนฉลามซะแล้ว
และตอนนี้บททดสอบสุดท้ายกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ขอให้ทุกคนเตรียมตัว
เอ๋ยังไม่จบอย่างนั้นเหรอหมายความว่ายังไงกันน่ะ
พวกคุณต้องเอาชีวิตรอดจาก TNT ไปให้ได้
เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่มันระเบิด TNT พลุไม่ใช่เหรอฉันจำได้ว่า TNT อันเนี้ยมันจะระเบิดออกมาเป็น TNT อีก10 อันเลยต้องหาวิธีเอาชีวิตรอดจากเจ้านี่ในนี้อย่างนั้นเหรอทำยังไงดีล่ะเนี่ยแย่ละสิ
TNT งั้นเหรอ ไงงั้นเล่าฉันคิดว่ามันมีแค่บททดสอบเดียวซะอีก
เฮ้ยมีเวลาจำกัดซะด้วยเอาละเอายังไงดีนะ อ๋อเหมือนจะคิดออกแล้ววิธีหนึ่งเอาละใช้เจ้านี่ดีกว่าโอเคฉันจะใช้เจ้านี่มันคือบล็อก soul sand ซึ่งถ้าฉันจำไม่ผิดเวลาวาง soul sand ไว้ใต้น้ำแล้วเนี่ยมันจะสามารถดันทุกอย่างให้ลอยขึ้นไปข้างบนได้ว้าวเจ๋งมันใช้การได้จริงด้วยสินะเอาล่ะถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็วางเจ้านี่ไว้ให้ทั่วก็จะสามารถดัน TNT ขึ้นไปข้างบนได้ส่วนฉันก็อยู่ข้างล่างในขณะที่ TNT อยู่ข้างบนฉันก็จะไม่โดนแรงระเบิด เอาแหละเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเห็นไหมครับทุกคนเจ้า soul sand เนี่ยมันปล่อยฟองน้ำฟองอากาศออกมาทำให้มันสามารถดันทุกอย่างขึ้นไปข้างบนได้เอาละไปลุยกันเลยทุกคน let's go หวาย TNT ติดแล้วอ๋อพวกมันไม่ร่วงลงมาจริงๆด้วยมันโดนฟองอากาศดันติดเพดานไว้อยู่เฮ้ยพวกมันหายไปหมดแล้วเจ๋งเลยเอาล่ะนั่นหมายความว่าภารกิจของฉันสำเร็จแล้วสินะ let's go วู้ฮู้
คุณชิคเก้นผ่านด่านทดสอบ
เฮ้ยทำไงดีล่ะเนี่ย TNT มาอยู่ในนี้ซะงั้น จริงสิก็ไม่เห็นจะยากเท่าไหร่ ฉันก็ขึ้นไปหลบข้างบนเจ้า TNT ก็ระเบิดในน้ำแค่นั้นก็จบแล้วนี่นะฮ่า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 อย่างง่ายเลย เอาละนะ แค่ฉันเทน้ำไว้แบบนี้ ฉันก็จะสามารถหายใจบนอากาศได้ ไม่บาดเจ็บเวลาขึ้นมาอยู่บนบกแล้วด้วย ฉันพร้อมแล้ว เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมขึ้นมาอยู่อย่างนี้ แย่ละ
และผู้ที่ชนะในบทลงโทษนี้ได้แก่ คุณชิคเก้นยินดีด้วยค่ะ
ไม่ยุติธรรม